แถลงข่าวเปิดตัวแล้วสามสิบคนสุดท้ายค่ะของนางสาวไทยปีนี้
ครับ
สวยมากๆเป็นยังไงบ้างคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับก็ อ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันวันเปิดตัวสำคัญของการประกวดนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกมาจากทั่วประเทศก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เราก็มีการออดิชั่นไป หนึ่งร้อย แล้วก็เหลือ สามสิบ คน น้องๆทุกคนก็ อ่าโปรไฟล์ความสวยนะครับ ก็ทุกคนก็ถือว่าสวยกันทุกหมายเลขนะครับ ก็ยังไงแล้วฝากกำลัง อ่า เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ผู้เข้าประกวดทั้ง สิบ อ่า สามสิบ หมายเลขด้วยครับ
ค่ะพูดถึงการคัดเลือกหลังจากที่คัดเลือกกันมาเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ
ได้มาสาม
ปีนี้ต้องยอมรับว่าน้องๆสวยกันทุกคน นะครับ เลือกยากมากๆปีนี้นะฮะแต่เราก็ได้ สุดยอดมา สามสิบ ท่านนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าใครจะเป็น สิบ ใครจะเป็น ห้า ใครจะเป็นต่างๆนะครับ ก็ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ และและที่ทุกคนก็คือเฝ้ารอก็คือเรื่องของมงกุฎ ปีนี้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะมีความหมายหลายอย่าง
ก็จริงๆมงกุฎเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือนะครับ ก็คือการออกแบบเนี่ยก็อย่างที่บอกเรามีการประชุมหารือกัน เนื่องจากว่าเอ่อทางดรน้องเนี่ยก็เป็นเจ้าของนะครับ ก็คือ สิริไทยเจมนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นเจวเวลรี่อย่างหนึ่งนะครับ ที่มารังสรรค์มงกุฎในครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ออกแบบก็น่ารักมากก็คือน้องก๊อตก็ช่วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากผลงานไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับเวทีการประกวดนางสาวไทย แล้วก็ คอนเซ็ปต์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับปีนี้ครับ
ก็ถ้าเห็นเมื่อสักครู่แล้วก็รู้สึกว่าทุกท่านจะชื่นชอบนะคะเพราะว่าโดยคอนเซปต์ของทางทางสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธรวมถึงคุณหนุ่มที่ให้การบ้านสิริไทยเจมไปก็คือว่าเป็นสายน้ำสองแผ่นดินรุ่งเรืองอารยธรรมนะคะ
ครับ ครับ
ปีนี้เราเก็บตัวที่เชียงใหม่ลำพูนลำปางนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เปรียบเหมือนนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่เห็นมงกุฎใช่ไหมคะ จะเป็นคลื่นค่ะ เป็นคลื่นของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็มีความแบบ มุกทองคำมุกสีทองคำนะคะ ซึ่งเป็นมุกเซาซีสีทองค่ะ เปรียบเหมือนพระอาทิตย์ยามอัสดงนะคะ
ครับ
รวมถึงตราสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธนะคะคทาเป็นทองคำแท้ค่ะ
ครับ
และเพชรแท้นะคะ มงกุฎนี้สามารถที่จะเป็น สามารถที่จะแกะออกมานะคะ แล้วก็มาเป็นเข็มกลัดติดหน้าอกได้ด้วยค่ะแล้วก็แทนใจของ
ใช่ครับ
ของกองประกวดนางสาวไทยปี สองห้าหกสาม ค่ะ
ครับ
ทางสิริไทยเจมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มอบหมายแล้วก็ไว้วางใจให้ออกแบบมงกุฎ
ครับ
ให้เป็นผู้รังสรรค์มงกุฎนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ทุกท่านมีรอยยิ้มในครั้งนี้กราบขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะมาที่น้องฟินบ้างค่ะ
ค่ะ
โอเค โอเคค่ะน้องบินค่ะเมื่อกี้เราก็คือได้ถือมงกุฎ
ใช่
ค่ะของปีล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะความงาม
อุ๊ยตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ามงกุฎมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่ทำให้นางงามที่ได้รับรู้สึกว่ามันมีเกียรติมันมีคุณค่านะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปีนี้ออกแบบสวยมากค่ะ ก็ก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มแล้วก็สิริไทยเจมส์แล้วก็กอดไดมอนด์ออกแบบสวยมากดีใจแทนน้องๆ แล้วก็ปีนี้น้องๆสวยหมดเลยอ่ะ ถ้าเรามาปีแล้วอาจจะไม่ได้นะ
เอาไว้
แต่ว่าดีแล้วไปปีที่แล้ว
เฮ้ย เออเป็นยังไงบ้างได้เห็นแบบว่าเออที่เราคัดเลือกน้องๆมากันอย่างเข้มข้นเนาะวันนี้สามสิบคนก็เปิดตัวกันอย่างสง่างามมากๆเลย
ใช่ วันนี้ก็คือยิ้มกริ่มอย่างเดียวเลย เพราะว่าชุดก็ดี
ลืมลืมไปเลย
น้องๆก็สวย เราก็แบบภูมิใจอะเหมือนผลผลิตของเราอะไรอย่างเงี้ย กรรมการตาถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆน้องที่ตกรอบไปเราก็มีเสียดายทุกคนเลย
เออเกรง
เพราะว่ามีดีมีดีทุกคน แต่ว่าเพียงแต่ว่าณตอนนั้นเราต้องคัดเลือก สามสิบ คนนะเนาะ มันก็เป็นจังหวะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เกรงไหมตอนถือมงกุฎ
ตอนถือมงกุฎอะเกรงค่ะ เพราะมันมีมูลค่านะคะทำตกไปก็ไม่รู้ว่าจะชดใช้ <laughs> ที่ไทยเจมได้หรือเปล่า
เออแต่ก็อยากจะฝากอะไรถึงทั้งสามสิบคนค่ะหลังจากนี้เนาะก็จะเป็นการเก็บตัวกันอย่างเข้มข้นเลยกว่าจะถึงรอบตัดสิน
จริงๆฝากอย่างเดียวเลยก็คืออย่าเกรงเยอะ เพราะว่าบินเข้าใจว่าพอเป็นการแข่งขันน่ะทุกคนจะต้องแข่งมันเป็นปกติค่ะ แต่ว่าขอแค่ว่าเราแข่งในแบบที่อย่าลืมตัวตนละกัน แล้วก็อย่าลืมว่า สามสิบ คนที่เข้ามาเราเป็นเพื่อนกันนะ เพราะว่าวันหนึ่งที่เราไม่ได้ตำแหน่งอ่ะ คนที่อยู่ข้างๆเราเหล่านี้ก็คือเขาเป็นเพื่อน แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เราไม่ได้ตำแหน่ง แล้วเราเราไม่ได้ดีกับเขาด้วย เราจะไม่ได้อะไรเลย ดังนั้นแบบเราอยากให้เขาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อยากให้ได้เพื่อนกลับไปด้วย เพราะว่ามันมีความหมายมากๆ
ค่ะพี่หนุ่มให้ฝากถึงกันหลังจากนี้ค่ะกิจกรรมการเก็บตัวแล้วก็การประกวดรอบตัดสินเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับกิจกรรมเก็บตัวเราเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอยู่สองช่วงด้วยกันนะครับหลังจากนั้นเราจะให้น้องพักอยู่สองวันหนึ่งและวันที่สองนะครับแล้ววันที่สามเนี่ยเราก็ยกกองทัพทั้งหมดนะครับผู้เข้าประกวดแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ ในครั้งนี้นะครับเราก็จะเดินทางในวันที่สามนะครับซึ่งในวันที่สามเนี่ยเราจะมีขบวนต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะครับชาวเชียงใหม่เนี่ยเรารู้สึก เป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อนรับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้งสิบสาม สามสิบสาวงามแล้วก็แฟนคลับนางงามแล้วก็คนที่จะตามเชียร์ในครั้งนี้ด้วยนะครับโปรแกรมการทำกิจกรรมในปีนี้นะครับได้เรียนกับทางทางสมาคมนักเรียนเก่าวิชราวุธนะครับว่าปีนี้เราขอไปทำกิจกรรมถึงสามจังหวัดเนื่องจากว่าจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยเป็นกลุ่มอารยธรรมล้านนาซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจังหวัดลำพูนเนี่ยมีอายุ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วก็จังหวัดลำปางก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีเช่นกันเจ็ดเชียงใหม่เจ็ดร้อยยี่ สิบห้า ปี เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ มีอารยธรรมที่งดงามนะครับ และปีนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ ถือได้ว่าการประกวดนางสาวไทยนะครับที่เราได้เปิดมิติใหม่ที่เราอยากจะจัดการประกวดในรอบตัดสินเนี่ยสู่ภูมิภาคก็คือจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ จากเคยที่จัดมาที่พัทยา
พัทยา
ใช่ไหมครับเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับครับต้องขอบคุณขอบคุณทางสมาคมนักเรียนเก่าวิชราวุธด้วย
ครับ
ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ให้เป็นเจ้าภาพทั้งเรื่องของการเก็บตัวแล้วก็การประกวดในครั้งนี้ครับ
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Yes, do this. Yes, y'all, it's the one and only. Get up. No more B S music, watch and learn. Get that lay back now. Get that. And I came to have fun, get homie, what up? Yes, y'all, it's the one and only. Get up. Yes, do this. Do, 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 yes, do this. Yes, y'all, it's the one and only. Get up. Get up. Get up. And I came to get fun, hit homie, what up?